ใจมันก็เหมือนกับรองเท้านั่นแหละมีรองเท้าไม่รักษารองเท้ามีใจก็ไม่รักษาใจตรงเนี้ยมันมีคติสอนให้ได้รู้ว่า ใจมันเปื้อนอะไรอยู่ถ้าเราไม่ล้างมันมันก็จะตกค้างอยู่นั่นเป็นเชื้อแห่งทุกข์อยู่ในใจเรา ด้วยความที่หลวงปู่คำสุขเคี่ยวเข็ญหนักทางด้านการปฏิบัติเพราะท่านจะด่าด่าพระอาจารย์นี่ด่าแบบทุกวันนะไม่มีวันไหนที่ไม่ด่าวันแรกก็ไปอยู่ก็ถอดรองเท้าเดินเข้าไปในศาลารองเท้าเนี่ยข้างหนึ่งพลิกตะแคงไปด้านหนึ่งข้างหนึ่งก็กระเด็นไปอีกด้านหนึ่งเราเนี่ยคิดจะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยอุ้มบาตรเดินเข้าไปข้างในหลวงปู่คำสุขเดินมาแล้วเขาก็จับรองเท้าพระอาจารย์เนี่ยชิดกันก่อนจะฉันอาหารนั่นก็บอกว่ารองเท้าใครก็ไม่รู้มันอยู่หน้าศาลาถอดไว้นะข้างหนึ่งพลิกไปด้านหนึ่งข้างหนึ่งตะแคงไปด้านหนึ่ง ใจมันก็เหมือนกับรองเท้านั่นแหละต่อหน้าญาติโยมแต่รองเท้าใครวัดนั้นก็มีพระอาจารย์หลวงปู่ก็พระอีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งท่านอยู่กับหลวงปู่มาก่อนรู้ไงว่าถอดรองเท้ายังไงเราไม่รู้มันไปอยู่ใหม่ๆก็รองเท้าเรานี่แหละคิดในใจเอ๊ะหลวงปู่นี่ทำไมต้องมาพูดต่อหน้าญาติโยมก็คิดนะตอนนั้นเริ่มเริ่มมีความคิดแย้งก็ไม่เป็นไรก็วันต่อไปจอดรองเท้าชิดเพื่อไม่ให้หลวงปู่ว่าเราได้ตรงนี้มันมีคติสอนให้ได้รู้ว่าเรื่องบางเรื่องไม่ใช่บางเรื่องเกือบจะทุกทุกเรื่องนั่นแหละบางทีเรามองอนาคตมากเกินไปจนทำให้ปัจจุบันเนี่ยไม่เรียบร้อยสุดท้ายเราก็ต้องมากลับแก้ไขไอ้ปัจจุบันนี้ไม่เรียบร้อยนั่นแหละทำไมไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะเพราะหลายเรื่องที่เราใช้ชีวิตผ่านล่วงมาเรานึกถึงบางเรื่องที่ส่งผลต่อความรู้สึกเราในปัจจุบันนี้ได้นะเรื่องที่น่าละอายบ้างเรื่องที่เป็นความผิดพลาดบ้างเรื่องที่รับยอมรับการกระทำของตัวเองไม่ได้บ้างเรื่องอะไรต่างๆที่ส่งผลต่อใจที่ของเราเศร้าหมองนั่งสมาธิลงไปยังเห็นมันเลยใช่ไหมล่ะเพราะอะไรเพราะจัดการปัจจุบันไม่ให้ดี ไม่ไม่ให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกเรามองไปแต่อนาคตมองอนาคตมองอนาคตมองอนาคตชีวิตเราเลยผิดพลาดนี่คือคติที่ได้แต่มันไม่ได้ตอนนั้นนะไม่คิดได้ทีหลัง แต่ตอนนั้นนะคุณนะคุณเอ๊ะมันว่าอะไรรองเท้าเรากับใจเราเวลาเราเจอครูบาอาจารย์สอนเราจะไม่สามารถคิดได้ในปัจจุบันทันใช่ไหมล่ะเรามักจะมารู้ทีหลังเสมอความรู้มักจะเกิดเมื่อสายไปแล้วจริงๆไม่สายหรอกก็ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้แต่ตอนนั้นมันคำว่าสายของเราคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าท่านสอนเรา เราคิดว่าท่านมาดุเรา เรามองคำสอนเป็นคำด่าความรู้สึกมันเลยไม่ได้เหมือนถูกสอนมันเหมือนถูกด่าไง เราเลยสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นมาด้วยความเห็นผิดของเราเอง เราไม่รู้ว่านั่นคือแบบวิธีการสอนของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าเพราะเราไม่คุ้นเคยกับการถูกสอนแบบนี้เราคุ้นเคยกับการบอกกันธรรมดาธรรมดานี่แหละอันนี้ตามจี้ตามจิกตามดุตามด่าต่อมาก็วันหนึ่งฝนตกเดินจากกุฏิมาที่ศาลาเหมือนเดิมนั่นแหละตอนเช้าก่อนจะไปบิณฑบาตเดินมาฝนตกนี่มันจะมีดินเปียกๆดินมันจะติดอยู่กับรองเท้า ก็เลยไม่ได้ไปถอดที่หน้าศาลามาถอดด้านหลังศาลาใกล้ๆห้องน้ำก็ถอดชิดกันสนิทดีนั่นแหละเพราะกลัวหลวงปู่จะว่าตั้งใจว่าไปบิณฑบาตกลับมาแล้วจะมาล้างรองเท้าที่เปื้อนโคลนเนี่ยเปื้อนดินนี่ก็ไปบิณฑบาตกลับมาปั๊บรองเท้าจะมาล้างเกลี้ยงแล้ว ก็ดีใครล้างให้ก็ไม่รู้ <laughs> เที่ยงก่อนจะฉันอาหารนี่นี่หลวงปู่ก็บอกว่ารองเท้าใครไม่รู้ถอดอยู่ข้างห้องน้ำเปื้อนโคลนเปื้อนดินไปหมดเลยใจมันก็เหมือนกับรองเท้านั่นแหละเอาอีกแล้วยุ่งกับรองเท้าเราอีกแล้วอ่ามาสอนอะไรรู้ไหมเนี่ยอันนี้คติอีกเหมือนกันแหละถ้าคิดจะทำอะไรให้ทำทันทีกรรมฐานเป็นอย่างนั้นนะ อย่าไปปล่อยทิ้งไว้ใจมันเปื้อนอะไรอยู่ถ้าเราไม่ล้างมันมันก็จะตกค้างอยู่นั้นทำให้เราทุกข์อยู่นั่นเป็นเชื้อแห่งทุกข์อยู่ในใจเรา วันหนึ่งหลวงปู่ให้ไปทำกระต๊อบอยู่บนภูเขาเพื่อขึ้นไปภาวนาเพราะพรรษานั้นจะขึ้นไปภาวนาบนภูเขาเที่ยงเนี่ยต้องลงมาแล้วก็มาทำน้ำปานะให้หลวงปู่น้ำแข็งก็จะมีน้ำแข็งก้อนมาส่งพระอาจารย์ต้องมาทุบน้ำแข็งให้ละเอียดเพื่อที่จะใส่แก้วหลวงปู่แล้วก็ชงกาแฟกับน้ำตาลเป็นน้ำปานะแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรเที่ยงก็ลงมามาถึงประมาณสักบ่ายโมง ก็มาจัดน้ำปานะรองเท้าก็ขัดล้างถูเช็ดด้วยเอาผ้าเช็ดให้แห้งถอดสนิทต่อหน้าหลวงปู่เลยโชว์หลวงปู่บ้าอะไรเราไม่ได้หรอกรองเท้านี่วะ ถอดปุ๊บก็เดินก็ไปทำน้ำแข็งหลวงปู่ก็บอกว่า รองเท้าไอ้ต้นเนี่ยถอดไว้กลางแดดท่านว่าอย่างเงี้ยใจมันก็เหมือนกับรองเท้านั่นแหละมีรองเท้าไม่รักษารองเท้ามีใจก็ไม่รักษาใจ เอาอีกแล้ว <laughs> เรียกว่าจะรอดหาเรื่องจนได้ถอดไว้กลางแดดแดดมันจะเผารองเท้าแล้วมันทำให้รองเท้าเสื่อมง่ายมีใจไม่รักษาใจมีรองเท้าไม่รักษารองเท้าก็เหมือนกับมีใจไม่รักษาใจนะรู้ปุ๊บวางน้ำแข็งก่อนแล้วรีบมาจับรองเท้าเข้าพรมทันทีเออมันก็เริ่มฉลาดขึ้นแล้วท่านว่าอย่างนี้